สวัสดีครับ มีเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเคยมีปัญหาชอบเล่นโทรศัพท์ก่อนนอนและทำให้เรานอนเลทไปจากเวลาที่เราตั้งไว้ครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้เราพักผ่อนไม่เพียงพอหรือรู้สึกไม่สดชื่นในวันถัดไปนะครับ วันนี้ครับผมจะมานำเสนอครับ วิธีการที่ผมใช้แก้ปัญหานี้นะครับ โดยผมได้ทำการโหลดแอป App Off Timer นะครับ โดยเป้าหมายของผมนะครับคือลดการใช้มือถือก่อนนอนให้เหลือ 40 20 และ 10 นาทีตามลำดับครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับคือนอนก่อนเวลาตีหนึ่งครับ โดยเราจะทำติดต่อกันเป็นเวลา 60 วันนะครับ และจะลดเวลาการใช้งานมาทุกๆ 2 สัปดาห์ครับ โดยวิธีการที่เราจะทำนะครับ คือเราทำการ setting ให้ทุกแอปที่เราใช้นะครับ มีการกำหนดเวลาใช้งานและช่วงเวลาที่เราห้ามใช้ครับ ตามที่เราต้องการดังรูปตัวอย่างนี้นะครับ และนี่เป็นตารางการจดบันทึกเวลาใช้โทรศัพท์ก่อนนอน และเวลาเข้านอนของผมนะครับ ดังรูปครับ จะเห็นได้ว่าผมใช้โทรศัพท์น้อยลง และสามารถนอนได้ในช่วงเวลาที่กำหนดทำให้พักผ่อนได้มากขึ้นและรู้สึกสดชื่น เมื่อตื่นขึ้นมาและพร้อมที่จะไปเรียนต่อได้อย่างเต็มที่และสำหรับวันนี้นะครับก็จบการนำเสนอไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ